มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้อง
วางนี่เลย
กินหยังก่อ เขาเอิ้นหยัง
บุฟเฟ่ทะเล ย่างเนย
ไม่เป็น
อะไรนะชีสย่างเนย
ย่างเนยบ่ ย่างเนยย่างเนย
แต่เอาน้ำอะไร
บอกกินแบบสดๆเลยครับนี่
เอาคุณยายเอาเป๊ปซี่
กุ้งกินแบบสดๆเลยกุ้ง
จะชดยังไงวะ
เย้แกะกินแล้วเลย
อืมจำนี่
เออยำซีฟู้ดเอา
อันนี้ อันนี้มันกินได้ไหมกีบ กินได้ไหม
ขี้หอยอย่าง
กุ้งสดพี่น้องกุ้งสด
หอยหอมน่ะ
หอมไหน
ไม่ใช่นะฉันเบื่อ
อืมแกะแกะ เป็นนอกเอาสดๆเลยผมดู
หัวมันเด้อ
โอ้กระทิมเนาะ
กุ้งสดพี่น้องสดสด
หักทิมเลยทิมดีหัว
ถ้าพูดถึงลูก
กินปกโตมันนี่
เออ
ทิมทิม
หัวมันก็ย่างเหรอวะ
โอ้ยเจ้าอยากกินก็กินลูกตาอย่างนี้
ย่างอย่างอึด
เออจะได้อึดเจ้าขับไปเบิ่ง
ฮะ
ไม่ได้อึด
ได้บ่
อ๋อ
กินเลย มันพดจะจอดแล้วละซุกระบอกยาง สงสัยย่างจะอร่อย ไหนดูเลย
เอาปูนี่ย่างมาหลายแล้วลองแกะหอยก่อน
นะ
เอาเตือนบดสดกินบ่ได้
อันนี้ก็เอาไปไว้ทำไม
อืม
เอามาคนละเฮ้ยบิ๊กเอามาเท่านึง
หลายหลาย กินบ่เป็นก็
เอา
บิ๊กเอามาให้แม่
ยำบ่หมดเอานี้เอาไปเอาไป
ตาตา
ปูนี่เอาไปไว้
นี่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้เพื่อนนะอ่ะจิ้มซีฟู้ดนะเออ
นี่บอก
ตา
เออ
อ่ะสดสด
ที่ย่านก็เบิดบ่หากันมากินนี่
อันนี้เนี่ย
ตาหากันมากิน
โอ้ย
เอาไปไว้นี่
เดี๋ยวไปไว้มันกินลงไป
บ่ หากันมากินเมื่อคืนนี้เดี๋ยวที่ย่านก็เบิด
เดี๋ยวเลย
<coughs> เนาะ สดๆพี่น้องสดๆ สด
เอาอย่างแกให้
ๆผักอะไร
เอาไม่ใช่สปี
เออมีปิ้งย่างเนาะ
อืมดิบๆสุกไหม
สุกเสีย
อืม
กุ้งมาย่างเอากุ้งเยอะเลย
ตาจะกินซุกๆว่าเอา
อืม
เอาอีบ่แกให้
โอ้คุณตาว่าง
แซ่บอยู่ดิบ
ดิบบ่คักปานใด ย่างย่าง
นี่คุณตาเนี่ยหอยนี่มันเปื่อยแล้วก็เอาสิ
เอา สดสด พี่น้องสดสด
มันเข้ากัน
ไม่มีผักเหรอ
นี่พี่โอจิ้มก็อันนี้ลองเบิ่ง
มันจะจ้ำน้อยบ่
ว่านแบวพักให้แม่แม่เขาว่าจะเอามาเพื่อตัวเองบอกว่าให้ไปเอาไผเอามัน
เออใครอยากได้ยังอ่ะ
มันเป็นยาก
มาพี่น้อง
มานิดหน่อยเอาผัก
กุ้งสดกุ้งสด
น้ำชายังไม่เอาพักให้ยังเนี่ย นั่นแหละไปเอายังเลยไปเอา
ผักนี่นะกินกับเนี่ย เอาผักอะไร
ผัก สลัดก็มีลูก
เออกะหล่ำก็ได้เอามากินกับมัน
กะหล่ำสลัดแล้วก็อะไรนะ
เอาไว้เนี่ยแกะให้เนี่ย
สด
นี่คุณตาสุกหรือยัง
ๆแดดส่องครับ ครับเห็น
เอาของก็ต้องเอามาหลายยังไม่เอา
แม้นมาเอาไปเอาได้เลย เราจะมาเพิ่มได้เลยไม่ต้องเอามาหลักก็ต้องเอามากองไว้
อืม เพราะว่ามันหมด
คุณตาเอาเลย
ใช้กินไปได้ผัก
ดึงดึงหนวดมันออก กินได้ ดึงเกล็ดมัน อร่อยหอม
เอาใส่มันลองมาดูแซ่บอีบ่
เออ เอาเอาเอา ลูกอุปกรณ์กุฏิหอยแครง
ยิ้มยังวาซาบิ
มันมันออกอยู่บ่
ไม่ไม่
จิ้ม
ต้องเอาไว้นั่นนะ
เอามันได้จิ้มอันนี้
เอา
ฮะ
ลวกลวกหมูให้นะเอาหมูให้หลาน
อืมไม่ได้ เอาเลย
จิ้มได้ นี่
ยิบยังสิตา นี่ไงคุณตาเนี่ย หยิบอย่างนี้มันก็หลุดอยู่แล้วเนี่ย
ดึงมันบ่
ใช่ แล้วก็มันหลุดแล้วตาก็ทำอย่างนี้เนี่ยคุณยายสอนเนี่ย
อืม
เนี่ยอ่ะ
ที่ไรหั่นน่ะมันมีกี่เลยเอาตัวนี้บ่
อืม
เอาตัวนี้บ่
เอาเขาย่างเท่านี้กับพ่อแล้วไอ้กุ้งอ่ะ ย่างหลายกว่านี้บ่ได้มันบ่แซ่บ
เอาไกลมาให้คุณยายหรอก
มันจาง
เอาไกลมา
แจ่วมันจาง
อืมอืมมากินผัก อ่ะ เหรอ ไม่ใช่เหรอ
โอ้อยากจะเอาวิธีทุบกามกิน
ก็ยายดูคลิปเนาะ หลานบอกว่ามันไม่มันไม่ใช่ ก็อันนี้แหละลูก ไม่ คือกล้ามมันต้องเอาอันนั้น
ย่างนั่นน่ะแค่นั้น ดิบมันบ่ปานใดบ่
ย่างพอลวกๆ
เออมันสุกน่ะกินดิบเหรอ
นี่ไง โอเค
มันกินจังซี่บ่
เออเจ้ากระซิมเข้าใจก่อนนี่นี่มองที่มันไป
พี่พี่ มีมาชิมเลยพี่
เอาเฮ็ดหยังก่อน
เอาไว้กิน
ไม่ทำไม่ทำ
จางกิน เดี๋ยวกินมาจิ้มก่อนแซ่บนะ
ใช่ นี่ไงคุณยายทำให้เลย เอาลุงกินนี่แหละเอาตา หอยแล้วเอาความลงทำไมเอาตั้งขึ้นสิเขาไม่สุก
ไผความ
อ๋อ ถูกแล้ว
เออบ่ได้ใส่ ให้ใส่ ลืมเบิ่งเวลา เด้อพี่น้องเด้อ หายก็หกนาทีเฮา คือมืดบ่ ตอบบ่ คือบ่แบบแสง
เออก็ขนาดนั้นเลย เดี๋ยวคุณยายทำให้ลูกเดี๋ยวคุณยายแกะให้ค่ะ เดี๋ยวพึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาใส่เดี๋ยวคุณยายแกะให้ค่ะ ค่ะ ป้าแก้วล่ะ
เขาเรียกคือ
เฮ้ยเจ้าจะไปโอนกับเขาเจ้าอยู่โอนก็ค่อยหลอกกินโหลดเจ้านะเจ้าจะไปเอินหาเขา ไปโอน คุณพามาบุญ นี่คุณตาเนี่ยถูกแล้ว ใช่ต้องเอาที่เขาอยู่บนรถเราหน่ะมา อันนี้เขาไม่มีให้แล้ว
อยากกินกระทะมันกินไม่ได้
แม่ไปกินแม่ไปกินอันยาง หอยแครงอ่ะ เขาบอกถูกเกินนะพิม
ร้านหาอะไร
เออ มันเลยไม่ค่อยหวาน
ยายไปทำ
ไม่ค่อยหวาน
เป๊ปซี่กลายเป็นสไปซ์เหรอ กลายพันธุ์
เหลือหวานแบบอันนั้นที่หนึ่งแกะให้แม่ลูก เจ้าเอง คุณเขาได้ระบบ ปูนะเอาไปให้เขาย่างปูหัวหมู
ไปยังเอากุ้งสดๆนะ
อร่อยนะ
เอาจานมาใส่เอาสุกเลยนี่
ใช่กุ้งสุกแล้วนะ
กุ้งสดๆนี่แหละ จะน็อกเอามา
อันนี้ฉันจะกิน
แซ่บๆวันนี้พ่อใหญ่เลี้ยงนะวันนี้พ่อใหญ่เลี้ยงแดงเลี้ยงขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ย่างอยู่ย่าง
สองนายก็อยาก
ค่ะค่ะ
สองคนนะพูดมันก็ได้นะสองคน
อันนั้นทีมจะเอาไหม
กินอีดอกพี่น้องเลย ดูเป็นซากว่าพี่น้องกินดอก
สู้ป่ะ
โอ้ยลูกกูเอ็นน้อยให้ยาย
หรือว่าเขาแจก
ฉีกมาหน่อยสิน้องเขาเพลงเดี๋ยวทำบทสิลูก
<laughs> แต่ว่าเป๊ปซี่กันรถ สไปซ์ไหม เอ้า เอ้าโมเมนต์สไปซ์ตัว
เนี่ย
ชื่อเรียวอยู่เป็นโซดา
มันมันคือร้านอันนั้นเหรอ คือร้านไหนที่เราอันเอาแค่ที่โพสนะอันนี้คือการอันนี้กับโซดาได้ไม่เป็นสปายอืม
บ่
โซดาไม่ใช่สปายใช่ น้องกับกองให้ที่เราอีกที่นี่ เอา ที่เขาเตือนอันนั้นไม่คือ
เอาจานเปล่ามาเอายางกุ้งให้
เอาโซดาผสมนำนะ
ฮะ
ว่ามันจะไป
เดี๋ยวนี่นี่เอาคำเมน
นี่ลูกเราว่าตัวไหน
แล้ว
เอาเอาไป
นี่สุกไหมเนี่ยถ้าไม่สุกก็ตัวนี้
เอา
เอาย่างเอาขึ้นอีก เออสุกแล้วคุณตาเนี่ยเนี่ยเราจะกินกุ้งเนี่ย
มึกตัวนี้ไม่ต้องมาหลายมึกตัวนี้
เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง
เป็นเซลล์เร็ว
ไม่แซ่บกว่านี่
เออตอนนี้กินไว้อยู่หรอ
กินตัวนี้
เอาตัวใหญ่อันมีโนดนี่เนาะ ตัวโกนนี่แซ่บกว่ามันบอก
บัว
แม่แม่บอก
เดี๋ยวแต่ อยากกินอะไรกัน
ลองดูแล้ว
แล้วแต่ชอบ
แซ่บพะนะ
ของเขา
ชอบอะไรก็อร่อย
เออ อันบัวมากมันก็แซ่บ
เดี๋ยวไปน้อง กิน
มันแตงโมเหรอ
ครอบครัวพี่น้อง
มันคืออะไรเนาะ
กินกับครอบครัวมัน
อันนั้นแบบนั้นคืออะไร มันคืออะไร แตงโมสีอะไร
เพ่ครอบครัว ยังบ่ติดไม้จะมีเสียงดังอยู่บ่
บุฟเฟ่ครอบครัว
จาน ไม่ไม่เห็นถึงเป็นทีเลยนะ
อืม
อืม
เอาเนี่ยเอาใส่ให้เขาอีก
อืม
ทำซุป
เขาอยากได้อันกุ้งนี่ย่างกุ้งนี่
ทำรสทำรส
เอา เอามา อะไรว่าของ
นักหยา
มันอยากไม่ได้
พกแต่หยา
แต่มันมันเป็นมือ เขาหนึ่ง ตอนอากาศเปลี่ยนมันไม่ออกไปเลย จะอยู่กับหม้อร้อนๆแล้วก็ไปอากาศเย็น
วอกุ้งเผานี่ท็อปกุ้งเผานะครับ สั่งได้เลยนะครับท็อปกุ้งเผา
เอาอัน
เอามือพลิกเอานะครับ นี่ไม่ทันใจนะไม่ทันใจ
อันมีดเขาบ่เอา
ปลาหมึกพ่อลูก
เอาหนวดเอามือไหม
โย่
อันนี้หนวดยะอันนี้หนวดยะต้องไปเอามา
อาอาจารย์มา
ที่มันทุกอยู่บ่ยาย
สุกแล้วมากินหน่อย
นั่นแหละนี่นะ
ไข่มันนี่ อร่อยไหม
เอาหนวดเอามือไหม
ให้ยายหน่อยหน่อย
เนี่ยกำลังย่างให้
คำใหญ่ๆนะพี่น้อง
ใหญ่ๆโหลดพี่น้องคำใหญ่ๆ
เอ๊ะเอ๊ะ
พี่น้องคำใหญ่ๆอ้าว
ใหญ่
แซ่บบอพ่อใหญ่แซ่บบอเอาผักน้ำเอาผักน้ำ
นู่นนะเขาผัดผงกะหรี่ไว้แล้วก็มีแมวนะ
มันแซ่บ
ละ
อ๋อแตงโมน้องเขาเพลงกินแตงโมค่ะ
หืม
ลูกจะเอากระดองมัน
นี่นี่นี่
เอาจะเอาแล้วมันหักไว้ไง
นี่นี่ไง ไปเอาได้เลยนะเอาเลยนะ
มันจะเอามันบ่เหลือแล้วลูกมันติดอันนี้
ดอกมันหักแบบ
อืมก็คือบอก
เดี๋ยวย่างใหม่ย่าง
โอ้ตาย ยากอะยากเอา นี่มันขับไปบ้าน ข้าวมันบ่แห้ง บ่แห้งมันก็อันนั้นเลย
ไม่ต้องกับเบิ้งเลี้ยวเนาะ อย่างนี้
คุณเลยมาอยู่ที่ทำมาเลย เนี่ยน้ำจิ้มแล้วก็มี
จอกสลัด
เอายายขายอย่างที่คุณทำได้ขายอย่างคนโตเลย ยายห้ามขาย เอ๊ะไม่ต้องไม่ต้อง กระปุกกันเนี่ยที่เราก็ได้
ไม่ต้องยาแล้วนะ จะเอากล้ามเนี่ย
เอานี่เอาอันนี้ให้คนก่อน นี่กินบ่ได้แล้ว นี่คุณตาคุณตาคุณตากินไหมคุณตาเนี่ย
หอยแมงภู่สดๆเอาไหมเนี่ย อะไรนะหอยนางรม
ตา หอยนางรมคุณตา
เอาเอาดูดิทำดูดิ
ดูนะ
หอยนางรมสดๆ
สดๆเลยนะเนี่ย ไม่กล้าใส่ปาก อ๋อมันไม่ออก
เอาแบบวิ่งผ่านไฟก็โอเคแล้ว ขนาดกินดิบยายยังกิน
ตาเอาไหมหอยนางรม เอาไหมหอยนางรม
เอายัง
เอาลง
ชิมมาดู
อืมเอามาให้พ่อด้วย
นี่ตัวนี้แซ่บแน่นอน
นี่ให้เขาหรอบอก
ไข่ยี่หู
คุณตาคุณตาต้องตักน้ำจิ้มอันเขียวๆนี่ใส่นะ มันอร่อยตักน้ำจิ้มเลยใส่
หืม หน่อยหน่อยเป็นหวัด
อ่า พี่น้องเอ้ยพี่มันหนาว
เอายกไป
มานี่ลูกมามาเอากระดาษกับลุง
นี่ที่ให้ช่างวุฒิ
มันพอดีอร่อยนะพอดีหวาน จ้า อืม กินยังไง ยาก ไม่ยากมันกินยาก
มันสดอยู่แมันวะมันมีเนื้ออยู่เนาะเออมันมีเนื้ออยู่ก็กิน
แซ่บ แซ่บได้น้ำมันอ่ะ
เพราะยานแบบว่ามันถือแบบเนื้อพอๆนะ
บอแซ่บ
กินบ่ได้ถ้าถือแบบนั้น
ไม่หนักไม่เหนียว
มันมีเนื้อมีหนังนะไปเอามา
เปรี้ยวไหล
นี่ไงก็พามาเที่ยวทะเลเห็นไหมเนี่ยกินของทะเล <laughs> ดูทำหน้า
บอกแล้วว่าช็อกโกแลตก็รีบไปโอนมา มันเนี่ยกระดาษที่เซ็ตอันนั้นให้หลาน
ไม่ใช่ไม่ใช่
แกะกุ้งมันเลย กินกุ้ง
เอาเนี่ยเอากุ้งสุกแล้ว ก็เอาสุกเยอะ
เอาใครจะกินหอยแครงเนี่ย
ไม่ได้
กินหรอบอก เขาลวกสุกเกินยายเลยอิ่มแล้ว
หืม
หอยแครงนะอ่ะ
หนูให้อาทิมนู่น
สุกเกิน
นั่นไงตรงนี้ไปเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวา
หมุนบอก
ต้องลวกนิดหน่อยกินไหม
มั่มด้วยครับ
มายายแกะ
มันแกใส่ไหม
เออมายายแกะ
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมมองเห็นอยู่นะ
เอาอะไร
เนี่ยเนี่ยเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวฝั่งนี้ นั่นมันมองดูเนี่ย
ทำไมจะเป็นน็อกกุ้งเหรอ
นะคุณยายคุณยายแกะให้เสียทิ้งเสียนั้น
เดินไปเดินไป
เดี๋ยวทิ้งนี่ก็ได้เอามาจานช้อน เอาผักลงมาสิจะเกลี่ยใส่ผัก เออลงไปตรงนั้น วางลงวางลงที่พื้น วางลงจะแกะให้เยอะๆก่อนค่อยกิน อร่อย
เอาเพียงกินเฟรนช์ฟรายก็พอแล้วเนาะ
เออเป็นไฟยิ้มมา
พอเรื่องยางเลย
อือฮึ ตัวย่างเหรอคือกิโลอยู่ปะ
เนี่ยก็คือไปย่างนี่
ตาจะย่างเหรอตาชอบย่างเหรอ
เออ กินอะไรสัก ดิบบ่
ก็ลวก
ให้กินดิบก็ ตายอยู่จ้า
ย่าง คือสิให้กินดิบเจ้าหัวกินดิบบ่ กินดิบได้แต่ย่างกินได้
ของเรา เขากินเตาย่างหรอกนี่ให้กินหมูกระทะเดี๋ยวให้กินชาบูให้กินย่างเลย
มักอะไรวะ
เอาสามเมนูห้องกินย่าง
ไม่เอามักอันนี้ให้ แม่เราจะเอาเล็กอันนี้ขึ้นยาเขาหายเหลียวหน้าเหลียวหลังมันแม่นอยู่ดอกว่ะจับขึ้นเลยเลยป่ะ
เล็กเนี่ย เล็กเนี่ย
เล็กย่าง
โอ้ย
เอาสโลเลย
เฮ็ดอย่างกระยันเขาหาย
เดี๋ยวยันมันโบแมน
มันจะหายเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอะไรยายเนี่ย
เอามันคือบ่มาเฮ็ดให้ก็ว่า
มันคือว่าเอาขึ้นให้กูบอกกูจัก
เขาเป็นลูกค้าเขาสิหายเขา เขาแห้งบริการ
เนื้อวัวก็มีนะตาเอาไหม
เนื้อ
เนื้อวัว
ฮะ
เนื้องัวมาลวกเลยคุณตา
เนื้อวัว
เออลวกจิ้มเอาตักให้เรา
เนื้อวัวเอาไหม
เอาลูกน้องพอเพียงเดี๋ยวมันหกใส่ตัวเอง
เราบ่เอาเราอยากกินทะเลอย่างเดียววันนี้ งัวกินอยู่เฮือน
ดองโอนะ
เนื้อเล่อย่างเดียวเนื้อบ่
<laughs>
เนื้อที่เขาสไลด์แล้วนะตาเอามาย่างเนื้อมันละแสบ
เนื้อย่าง
ได้จังกินเนื้องู
เนื้อบ่
อันนี้ดูกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวกินอันนี้ คุณยายบริการถ้าคุณตาไม่พูดกับคุณยายนะคุณยายไม่บริการนะ
คลิปนี้คือยาวใช่ปะ จบตรงนี้เลยพี่น้องเอ้ย
อ่านพ่อใหญ่เขาอีกจบกิน
จบคลิปละยี่สิบนาทีละ
หนูอย่าหนูอย่าปล่อยไปมันไปโดนพระพัดหนูต้องเอามาตรงนี้ลูก เด็กมันเก็บอึอยู่ได้มันคะแนนมาอยู่กับยาย มันเป็นลูกยาย มันไม่ยากอะไรไปอยู่มันงอมงอม ที่ดีๆลูก มานั่งเก้าอี้ไม่เดินไปนะคะ นานรีบเอ้ยเว้าก็ได้ได้ไปเลย คนมันหนุกจะถึง
น้ำทะเลมันก็แซ่บ
แม่ มันบ่มีบ่เบนะนี่มันโซดานี่
เบียร์อยู่ไส มีเบียร์บ่เดี๋ยว
เบอยู่พุ่นล่ะ
ไม่เคยเบียร์
นี่แต่เบขายเอาบ่เนาะ
บ่บ่เอาเบ เบฟรีน่ะเอา
บ่แม่นเนาะบุญว่าร้านบุฟเฟ่ต์เบียร์ ไผบอกจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์เบียร์ คนละสองร้อยเก้าเก้า
ยันเมาโพด
เบียร์อย่างเดียวเลยบ่ได้มีกับแกล้มนะ
กินจนหัวทิ่มบ่
อยู่บิ๊กซีอะโอ้โห บุฟเฟ่ต์เบียร์สามชั่วโมงสองร้อยเก้าเก้า
บ่แล้วมันมีมองเต้นอยู่บ่ตัวนั้น
มีแล้วเนาะ
กินหมูเดี๋ยวปลาขวด
บ่ได้ปรับ
หมอไปโพสเอามันเดือนเบียร์สด
เออ
แล้วแต่จะกิน
เดี๋ยวค่อยสิไปอยู่จ้ะ บ่ดอกมันบ่ซื้อจะเธอบ่เอาดอก กินยาก ซื้อเท่าใดก็บ่ซุย
คลิปนี้ก็ทำนี้แล้วครับพี่น้อง
กินจ้ากิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
เอาหลายใหญ่ห้าง
อืมสำนี้แล้วครับสวัสดีครับ